โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและ ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว แล้วหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน ผมจึงไปสนใจเกมนี้มา นั่นก็คือแมป Build a Boat หรือว่าเกมสร้างเรือนั่นแหละ แบบ ให้เราเอาบล็อก ไม้พวกนี้เอามาต่อเป็นเรือ ให้ไปต่อเรือ แล้วก็ เอาเรือลำเนี้ย ไปหาสมบัติ อุ๊ยแป๊บนึงมันดัง ขอลดเสียงก่อน โอเค เท่านี้น่าจะพอแล้ว โอเค นี่แหละ ก็แค่แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ มันก็เป็นแค่บล็อกไม้ธรรมดาธรรมดานะ ต่อเรือแล้วก็ เอาไป ล่อ ไม่สิ ตามล่ามหาสมบัติ แล้วก็ จะมีอุปสรรคต่างๆคอยมาทำลายเรือเรา ถ้าเกิดเรือเราไม่แข็งแรงพอ คุณก็อาจจะจบชีวิตได้ โอเค แต่เราไม่ได้จะสร้างเรือครับ เราจะสร้าง เครื่องบิน ใช่ครับ ผมพูดถูกแล้ว ผมจะสร้างเครื่องบินขึ้นมา โดยที่จะใช้เวทมนต์นี่แหละ เตรียมตัวดูให้ดี หนึ่ง สอง สาม นี่ เราได้เครื่องบินมาแล้ว นี่แหละเครื่องบินยุคโบราณ สมัยสงครามโลก นี่ ผมสร้างขึ้นมาเองเลย เห็นไหม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แต่ผมขอแนะนำเครื่องบินผมก่อน เครื่องบินนี้จะขับเคลื่อนโดย อ่า ใบพัดโง่ๆอันหนึ่ง เราจะใช้อะไรบินน่ะเหรอ ลูกโป่ง ใช่ครับ เราจะใช้ลูกโป่งในการขับเคลื่อนเครื่องบินโบราณนี้ ให้ไปถึง เกาะสมบัติ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าครับ ไปกันเลย อ้อ ลืมบอกไปผมอยู่คนเดียวในเซิร์ฟนี้ เงียบเหงามาก แต่ผมก็อยู่สีกลางนะ สีขาว ทุกคนก็จะมีสีประจำตัวเป็นของตัวเอง ซึ่งผมอยู่สีขาว ขาวบริสุทธิ์ ไปกันเลย ลุย ตอนนี้นะครับผมได้ออกเดินทางไปแล้ว ด้วยเครื่องบินลำเก่าๆลำหนึ่ง เดี๋ยวก็ต้องมีการจอดพักด้วยไม่งั้น เครื่องบินผมอาจจะ บ้อมได้นะ แล้วก็ต้องบินไปถ้าเกิดเรา อ้ายเครื่องบินจะคว่ำเอ้ย เครื่องบินเกือบตก อ้าย มันบังคับยากหน่อยเพราะว่าเครื่องบินมันแบบว่ามันหนักมากๆเลยนะ มันเป็นเครื่องบินเก่าขับเคลื่อนด้วยพลังงานน้ำมัน หรือไฟฟ้า ไม่รู้สิ เอาล่ะ นี่ก็คืออุปสรรคทั้งหมดที่เราจะต้องผ่าน มีทั้งระดับง่าย ปานกลางและยาก โอ้ ให้ตายเถอะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเร่งเวลา โอเค ตอนนี้เราก็ เหมือนจะมาถึงด่านอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง มันมีต้นมะพร้าว กับหินแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นรู โอเค จอดพัก โอ้ my god โอ้ มันคือน้ำพุนี่เอง ไปกันเถอะ ประจนภัย โอ้ เสียงดนตรีจะทำลาย แกจะใช้ตัวโน้ตเนี่ยนะ มาทำลายเครื่องบินของข้าได้ โอ้โห มันดูมันยิงมาสิ ดูมันยิงมาสิ มันยิงดักหน้าเลยอะ ว้า ต้องค่อยๆไป โอ้โห ยิงอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย คณะละครสัตว์หยุดยิงสิ โอ้โห ยิงมาเต็มเลย ปึ๊บ ปึ๊บ รอดทะลุไป ที่บังคับผมหายไปพร้อมกับเก้าอี้ ให้ผมทำไงดี เครื่องบินไม่ปลอดภัยฮะ เครื่องบินนี้ไม่ปลอดภัยจำเอาไว้ โอเค ดูเหมือนว่าเครื่องบินผมจะใกล้ระเบิดแล้ว เอาลงได้แล้วเนี่ย เครื่องบินเนี่ย อ้าย อย่าทะลุ เอาลงได้แล้ว อ้าย แล้วตอนนี้ผมก็ขึ้นมาทะลุเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง อ้าย เอาลงก่อน เดี๋ยวฉันหายใจไม่ออก กูไม่ได้จะไปสวรรค์นะโว้ย เออโอเค รู้สึกว่า ผมจะไม่สามารถที่จะทำมันได้อีกแล้ว โอเค ไว้ค่อยมาต่อตอนที่สอง ไม่ก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอสำหรับวันนี้ บาย